คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ ยิ่งคุณใช้เหตุผลอธิบายมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายยิ่งเถียงคอเป็นเอ็นมากเท่านั้น ยิ่งพูดความจริง เขายิ่งโกรธ ถ้าคุณกำลังเจอทางตันแบบนี้ หยุดพูดเหตุผลเดี๋ยวนี้เลยครับ เพราะคุณกำลังราดน้ำมันเข้ากองไฟ ในทางจิตวิทยา เวลาคนเรากำลังโกรธหรือเข้าใจผิด สมองส่วนเหตุผลของเขาจะปิดตายครับ สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ความถูกต้อง แต่คือความรู้สึกว่ามีคนเข้าใจ ในหนังสือเล่มนี้สอนเคล็ดลับที่เรียกว่าการสะท้อนความรู้สึกครับ หลักการง่ายมากครับ แทนที่จะรีบสวนกลับว่า ไม่จริง ฉันไม่ได้ทำแบบนั้น ให้คุณลองหยุดหายใจ แล้วพูดสะท้อนความรู้สึกเขากลับไปก่อน เช่น ผมฟังดูแล้วเหมือนคุณกำลังน้อยใจเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมครับ หรือ ผมเข้าใจเลยว่าสถานการณ์นี้มันทำให้คุณหงุดหงิดมาก เชื่อไหมครับว่าทันทีที่คุณพูดจบ กำแพงในใจเขาจะพังลงทันที เขาจะรู้สึกว่าคนคนนี้พวกเดียวกับฉัน และเมื่ออารมณ์เขาเย็นลง ตอนนั้นแหละครับ ค่อยใส่เหตุผลของคุณลงไป แล้วคุณจะชนะใจเขาได้โดยไม่ต้องทะเลาะกันเลยสักแอะ เทคนิคนี้เรียกว่าชนะโดยไม่ต้องเถียง เป็นกลยุทธ์สำคัญจากบทที่ 13 ในอีบุ๊กเล่มนี้ครับ นี่เป็นแค่จิตวิทยา 1%ที่คนฉลาดเขาใช้กัน ในเล่มนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณคาดไม่ถึง เช่น วิธีตั้งราคาให้คนรู้สึกคุ้ม หรือวิธีเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรด้วยการฟัง เลิกเอาชนะด้วยการเถียงให้เหนื่อยฟรี และมาเรียนรู้วิธีชนะใจคนแบบยั่งยืนกันดีกว่าครับ เคล็ดลับทั้งหมดรวมอยู่ในอีบุ๊กจิตวิทยา 1% ที่ทำให้คนเหนือคนอื่นเล่มนี้แล้ว ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ แบบนี้ ทักแชทหรือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อรับหนังสือไปอ่านได้เลยครับ